อันนี้นะครับรถ ข้อเหวี่ยงขาดนะครับ เอาเสียงมาให้ฟังกัน ลองถอยหน่อย ลองถอย คือข้อเหวี่ยงข้อเหวี่ยงขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนท่อน เวลาเหยียบหักก็จะดังดังดังหน่อย ไม่ใช่ขยับเข้านะ ลูกค้าขาดแล้วนะครับ ก็มาให้เราหาท่อนไว้ ตัวนี้ก็ของเข้ามาแล้วนะครับ เป็นท่อนล่าง นะครับ เดี๋ยวเราจับเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสเก็นเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยหมดนะครับ อันนี้ไม่อัพ เพราะว่าลูกค้าไม่อยากมีปัญหาเรื่องระบายไอเยอะ หรือว่าเสียงเครื่องที่ดังเกินนะครับ อยากจะซ่อมใน limit มาตรฐานเดิมๆนะครับ สภาพเครื่องดูปกติ แต่ก็จะมีเสียงแบบเมื่อกี้นี้มานะครับ ยักษ์ยักษ์ลองสตาร์ทให้หน่อยดิ จะให้เขาดูเข้าเข้าเหวี่ยง เดี๋ยวดูดูที่ตรงนี้นะครับ ออกออกดูที่นี้ถูกต้อง ดูตรงนี้นะครับ เสียง มันเป็นวาล์วไบเบอรี่นะครับ แล้วเวลาเร่งเราเนี่ยมันจะแกว่ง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  โอเคครับครับ นี่นะครับคือรถข้อเหวี่ยงขาดนะครับ